ลุกมาไป นอนหลับบุด ฝากวันเหยินนอนหัวสั่นที่ห้องนอน Magnum เหรอที่มีสายน้ำเกลือเหรอ มันลุกขึ้นแล้ว เม็กนัม Magnum ไป ไอ้เด็กจูเป็นเจ้าเนี่ย นี่แหละ Magnum นั่งโมโหข้างยามันนั่งกระชกชกมันนั่ง Magnum โมโหต่อยลิงล้มทำร้ายตัวเองตรงฝาผนังห้องยาเถื่อนเหรอห้องนอน Magnum เหรอเปิดประตูออกมาที่อาคารร้างๆนี่แหละลิงลมกับ Magnum โดนลุมต่อสู้ไหมลุมสู้ลิงลมต่อยได้สักพักหนึ่งไอ้คนร้ายเสื้อดำเขาก็ลุมมาจับพวกไอ้ลิงลมลากกลับเข้าห้องยาเถื่อนเลยลากเข้าไปนอนในห้องลากจับเข้าไปมัดมือปิดปากที่ห้องร้างๆอีกห้องนึง <laughs> เฮ้ย Magnum มันกำลังลุมสู้กับคนร้ายเสื้อดำที่ตึกร้างเหรอ <laughs> คืนนี้เวลาตี 2ชมเทปการแข่งขันกอล์ฟ LPGA โลน่าโอเชียนอินเตอร์เนชั่นแนลวันสุดท้าย นี่แหละไอสอน ไปดูแล Magnum ห้องนู้นเสร็จ ไอ
ไงจ๊ะ
ลุกขึ้นไปสู้ Magnum
น้องคนสวยจ๋า
อีกที่หนึ่งคือที่ร้างหมอที่อาคารร้างนี่ไอสอนต้องกลับมาดูแลมรกตมา
ยังไม่ตื่นขึ้นมาอีกเหรอ ไม่ลุกขึ้นมาขยับแข้งขยับขาบ้าง ระวังนะจ๊ะ
ไอสอนต้องมาปลุกมรกตแล้ว
แข้งขาจะไม่มีแรง
ไปดูแลมรกตห้
และต้องมาเดือดร้อนพี่เนี่ยต้องคอยมาเป็นไม้พยุงเนี่ย
องนอนมรกตนี่ห้องด็อกเตอร์นี่แหละห้
จ๋าว่าไม่เตือนนะจ๊ะ
องทำงานด็อกเตอร์ปฐมพงศ์นี่แหละที่โรงงานวิทยาศาสตร์ยาเหรอ
อ้าว แต่จะว่าไปแล้วเนี่ย
โรงงานวิทยาศาสตร์ที่โรงงานยาเถื่อนเห็นแฟ้มทำงานสีเขียววางอยู่หลายอันเลย
พี่ก็เต็มใจนะจ๊ะที่จะให้น้องคนสวยเนี่ย ใช้พี่เป็นไม้พยุง แต่ขออยู่อย่างเดียว
นี่แหละ
น้องคนสวยเนี่ย
โรงงานยาเถื่อนนี่ไอสอนกำลังจะปลุกมรกตนี่แหละ
จะต้องมีรางวัลให้พี่นิดหน่อย พอเป็นประจำได้ไหมจ๊ะ
พอเป็นประจำจะได้ไหมจ๊ะนี่แหละไอสอนปลุกมรกตนี่แหละ ถ้าปลุกมรกตเป็นยังไง เอาตื่นแล้วไม่ใช่โมโหข้างยาเหมือนใน Magnum ตรงไหนนี่มันมรกตตรงไหน นี่มันไม่ใช่บ้าข้างยาเร็วกว่า Magnum ถ้าเป็น Magnum มันจะโมโหข้างยานี่แหละมรกตคุยกับไอสอนด่าตรงข้างขวดน้ำเกลือทั้งสองสีเลยน้ำเกลือสีเขียวเหรอ นี่แหละมรกตตื่นแล้วต้องไปเติมยาน้ำสีฟ้าถอดสายน้ำเกลือไอสอนถอด จะเอาไปฉีดให้ Magnum อยู่ที่ตึกร้าง นี่แหละ Magnum กับกำลังสู้คนร้ายลิงลมเข้าไปหลบอยู่ที่เก้าอี้อยู่ ไปหลบซ่อนอยู่ใต้เก้าอี้กำลังต่อยคนร้ายเสื้อดำนี่แหละ หักคอคนร้ายเสื้อดำนี่แหละ Magnum หักเสร็จแป๊บนี่แหละ Magnum จะไป เรียกไอ้ลิงลมนี่แหละ ต่อยคนร้ายเสร็จแป๊บไปเรียกไปต่อยลิงลมต่อแล้ว เรียก Magnum จะมาเรียก Magnum ลิงลมเข้าไปลุกเข้าไปมุดใต้โต๊ะ Magnum ก็โดนต่อยเลย โดนต่อยไม่ยั้งเลยต่อย
I don't know I don't know แม่น้ำ I don't see
นี่แหละต่อย Magnum ต่อยลิงลมไม่ได้สักพักมีลิงมรกตไกรสอนมาแล้วนี่แหละไอสอนต้องเอาปืนไปป้องกัน Magnum นี่แหละถือปืน
ฉันจัดการเอง
รูปภาพใครถือปืนเป็นไอสอนเหรอ
พัฒนาอย่างยั่งยืน
หลอดฉีดยาน้ำสีฟ้าฟ้ามันยังเป็นเอ็มฉีดยาน้ำสีฟ้าเหรอเอ็มฉีดยาหลอดฉีดยาน้ำสีฟ้าเหรอเอ็มฉีดยาเอ็มฉีดยาน้ำสีฟ้าฟ้าเหรอเข็มฉีดยาน้ำฟ้าฟ้าเหรอนี่แหละน้ำสีฟ้าฟ้าเข็มฉีดยานี่มันน้ำสีฟ้าเหรอไอ้น้
สามารถทำให้อันดับของประเทศไทย
ำสีฟ้ามันเป็นโลโก้ e Internet Explorer น้ำสีฟ้าฟ้าอยู่ที่เข็มฉีดยาเหรอ
เป็นอันดับ 10
นี่แหละน้ำสีฟ้า
โครงการยานยนต์ไฟฟ้าเพื่อการเดินทางที่ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้เริ่มโครงการ EV Car Sharing จัดหารถยนต์ไฟฟ้าและมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ฉีดไอ้ Magnum ลิงลมเตะ Magnum มันนอนสลบพร้อมกับคนร้ายเสื้อดำที่ตึกร้างเหรอ